ก่อนที่เราจะมีปัญหาปวดเข่าหรือเข่าเสื่อมนะคะ เราควรใส่ใจที่การดูแลบริหารข้อต่อเข่ากันบ้างนะคะ ในวันนี้ครูขอนำเสนอท่าที่หนึ่งคือนั่งเกร็งเข่า เรามีหมอนเป็นอุปกรณ์ในการฝึกนะคะ ท่าที่สองเราเรียกว่ายืนย่อเข่า และท่าที่สามยืนเขย่งเกร็งเข่าค่ะ ซึ่งเป็นท่าที่ทำไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ทำได้ทุกโอกาสที่อยากทำค่ะ ในท่าเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพ เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยกลางคนขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ควรใส่ใจตรงนี้ให้มากนะคะ ผู้ที่ออกกำลังมากๆ เช่นวิ่งเยอะๆนะคะ ก็ควรใส่ใจเรื่องนี้เช่นกันค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ นั่งเกร็งเข่า ครูขอแนะนำมีอุปกรณ์นะคะ เราจะใช้หมอนแบบนี้ หรืออาจจะใช้หมอนอิงที่บ้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ค่ะนะคะ เป็นตัวช่วยให้ทำให้การฝึกของเราดีขึ้น อยู่ในท่านั่งนะคะ แล้วก็พับเข่าขวาเข้ามา เหมือนเราเป็นขัดสมาธิชั้นเดียวนะคะ และตั้งขาซ้ายเอาไว้แบบนี้ โดยที่หมอนสอดไประหว่างเข่านะคะ และเราก็พาดหัวเข่าไปบนหมอนแบบนี้ค่ะ แล้วก็พยายามหาตำแหน่งนั่งให้สบายๆนะคะ แล้วก็เอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อย วางฝ่ามือค้ำพื้นไว้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นหัวเข่าก็จะกระดกขึ้นตามตามความสูงของหมอนนะคะ แล้วก็ฝ่าเท้าข้อเท้าปล่อยเข้าสบายๆค่ะ หายใจเข้านะคะ เรายกส้นเท้าขึ้นแบบนี้ สูงเท่าที่เราทำได้ หายใจออกนะคะ ดันฝ่าเท้าเข้าหาตัวในขณะเดียวกันเราเกร็งหัวเข่าตรงนี้ด้วยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกร็งเข่ากล้ามเนื้อใต้เข่าก็จะเบียดไปกับหมอนนะคะ เราก็ค้างท่าเอาไว้นับหนึ่งถึงห้า นับหนึ่งถึงสิบ สิบห้า ยี่สิบก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่สบายแล้วคลายทันทีค่ะ แบบนี้ค่ะ นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ลองใหม่นะคะ หายใจเข้ายกขึ้นค่ะ ยกส้นเท้าให้สูง หายใจออกนะคะ ดันฝ่าเท้าเข้าหาตัวและเกร็งหัวเข่าไว้ หายใจค่ะ นับสิบ นับสิบห้า ยี่สิบ สูงสุดได้ถึงหนึ่งนาทีค่ะ และคลาย จำนวนครั้งสุดแล้วแต่กำลังของเรานะคะ จะห้าครั้ง สิบครั้ง หรือยี่สิบครั้งก็ได้ ถ้ารู้สึกอ่อนล้าแล้วพักทันทีค่ะ และสลับข้างนะคะ ประโยชน์ของการที่เราได้ฝึกท่านี้นะคะ เป็นท่าที่ทำให้เกิดการผ่อนคลายขึ้นด้วย อาจจะทำเวลาที่เราดูทีวีก็ได้นะคะ ไม่ยากไม่เย็นอะไรเลย มีหมอนสักใบเดียวแล้วเราก็เริ่มดูแลร่างกายของเราดูแลหัวเข่าของเรา ป้องกันก่อนที่จะเสื่อมนะคะ เพื่อที่ว่าในการที่เรากระดกเท้าขึ้นเกร็งหัวเข่า กล้ามเนื้อบริเวณหัวเข่าเนี่ยแหละค่ะ จะมีความยืดหยุ่นและแข็งแรงและกระชับกระดูกเข่าของเราด้วยนะคะ อีกทั้งการเกร็งเข่าและเบียดลงหมอน เอ็นใต้เข่าก็จะมีความยืดหยุ่นที่ดี เพราะนั้นไปเสริมความแข็งแรงให้ ประกอบกับว่า ต้องบริโภคอาหารให้ถูกด้วยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลกระดูกของเราด้วยค่ะ ท่าที่สองนะคะ เราเรียกว่ายืนย่อเข่า มีอุปกรณ์หนึ่งชิ้นคือเก้าอี้นะคะ เรายืนแบบนี้ค่ะ ให้เปิดเท้าเป็นเลขสิบเอ็ด คือห่างจากกันเล็กน้อยเพื่อให้เรามีความสมดุลต่อร่างกายที่ดีนะคะ แล้วก็ยืนห่างจากเก้าอี้พอสมควรที่จะเกาะเก้าอี้ได้อย่างสบายๆนะคะ เราเริ่มต้นที่พยายามดึงกระดูกสันหลังให้ตรงทุกครั้งนะคะ ที่เรายืนตรงมือจับเก้าอี้แบบนี้ นะคะหายใจเข้าเขย่งส้นเท้าสูงนะคะ หลังก็ยืดตรงมองไปด้านหน้าตรงนะคะ หายใจออกย่อเข่าลงค่ะ นิดเดียวละค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายืดค่ะ หายใจออกวางส้นเท้าลง นับหนึ่งครั้งนะคะ ลองดูใหม่นะคะ หายใจเข้าเขย่งส้นเท้าสูง หลังยืดตรงค่ะหายใจออกย่อเข่าลงนิดนึงนะคะ และค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายืดตรง หายใจออกวางค่ะ เราทำได้ตั้งแต่ สอง ครั้ง ห้า ครั้ง หก ครั้ง แปด ครั้ง ขึ้นอยู่กับปัญหาร่างกายของเราด้วย ถ้ารู้สึกไม่สบายให้หยุดฝึกทันที และมีข้อแนะนำว่าผู้ที่มีปัญหาเข่าเสื่อมแล้วนะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าอาการของเข่าอาจจะไม่ดีขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ มีวิธีอื่น อาจจะเลือกทำวิธีแรกคือนั่งเกร็งเข่าบนหมอน มีประโยชน์มากกว่ากับคนที่เข่าเสื่อมแล้วนะคะ ท่าที่สามนะคะ เราเรียกท่ายืนเขย่งเกร็งเข่า ด้วยวิธีการคล้ายๆกันนะคะ เรามีเก้าอี้หนึ่งตัวเช่นเดิมนะคะแล้วก็มือจับเก้าอี้ ยืนห่างจากเก้าอี้พอสมควรที่เราสบายๆนะคะ แล้วก็เปิดเท้าประมาณเป็นเลขสิบเอ็ดค่ะ เพื่อให้เกิดความสมดุลของร่างกายนะคะ แล้วอย่าลืมยืดกระดูกสันหลังด้วย นะคะ เราเริ่มนะคะ หายใจเข้าเขย่งส้นเท้าสูงๆ หายใจออกนะคะ สังเกตที่เข่าค่ะ เกร็งหัวเข่านะคะ ให้รู้สึกตึงถึงน่องด้วย ค้างท่าไว้ค่ะ หายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางลงค่ะ แบบนี้นับหนึ่งครั้งนะคะ หายใจเข้าเขย่งส้นเท้า หายใจออกเกร็งเข่าค่ะ แล้วก็ดันเข่านิดนึงให้รู้สึกที่น่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และวางค่ะ เราสามารถทำได้ตั้งแต่ สอง ครั้งจนถึง สิบ ครั้งเป็นอย่างมากค่ะ
ฝึกเหนื่อยแล้ว พักเก็บเสื่อกันก่อนจ้า
นอกจากทำท่าตามครูแล้วเนี่ย เรามีวิธีไหนที่จะช่วยดูแลเข่าเราได้อีกบ้างคะ อาหารการกินอะไรช่วยได้ยังไงบ้าง
ในเรื่องของเข่าเสื่อมนะคะ มันก็ไม่พ้นนะคะว่า ต้องดูแลเรื่องอาหารด้วย เพราะว่านอกจากการออกกำลังแล้วดูแลร่างกาย วิธีการบริหารร่างกายแล้วเนี่ย แน่นอนบริโภคอาหารต้องควร เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สมัยนิยมต้องใช้คำว่าคอลลาเจนใช่ไหมคะ มันถึงจะมีความหล่อลื่นของหัวเข่า เพราะฉะนั้นอาหารที่จะเน้นเรื่องนี้น่าจะเป็นปลาค่ะนะคะ เราก็บริโภคปลาให้มากหน่อยปลาทะเลค่ะนะคะ เพราะนั้นก็ต้องใส่ใจเรื่องการบริโภคอาหาร แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องกินข้าวขาหมูวันละสามมื้อ อันนั้นก็อาจจะ
ข้าวขาหมูมันมีคอลลาเจนนะคะ
อันนั้นก็คอลลาเจนเยอะไปนิดนึงนะคะ เกินคอลลาเจนค่ะ
อ้าวแสดงว่าหนูทำถูกต้องแล้ว
มันกลายเป็น ก็คือบริโภคอย่างอื่นที่ไม่ใช่คอลลาเจนคือไขมันนะคะ นะคะ มันเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเข่าก็จะเริ่มเสื่อมและปวดแน่นอนค่ะ
หนูก็เข้าใจมาตลอดว่ากินคอลลาเจนจากหนังหมูหนูก็เลยเวลาสั่งขาหมูหนูสั่งแต่หนังไม่เอาเนื้อ
มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่
หนังล้วนไม่เอาเนื้อเลยมันมีคอลลาเจน
ไม่ใช่ค่ะ